สวัสดีครับทั้งหลายผมผมมีอะไรให้ดู อีนี่ เหมือนโครงไก่อันนี้ไม่ได้บายสี แต่นี่ นี่ ที่ผมมีสอนนะครับแต่ผมยังไม่ปล่อยสอนนะผมจะปล่อยสอน วาดพรุ่งนี้ครับผม แต่ผมยังว่าสีไม่เสร็จผมจะถ่ายให้ทุกคนระบายสี ระบายสีให้ทุกคนดูเฉยๆ โอ้ เจ็บมือหมดแล้ว วันนี้ผมยังระบายไม่เสร็จเลยผมจะระบายกระบะซิ่งคันนี้ก่อน ซิ่งคันนี้ทุกคนเห็นไหมคันนี้อุ้ยเอ้ยต้องอ่านก่อน คันนี้เลย เป็นประมาณ ผมระบายก่อน ทุกคนจะไม่เห็นแหละเดี๋ยวผมไม่ได้เห็นนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมจะสอน วาดนะครับผม แต่ผมจะสอน วาดในมุมมองที่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยถนัดนะขออภัยด้วยนะ แต่ผมยังไม่ปล่อยนะ ยังไม่ปล่อยสอนนะ ระบายยากมากเลย โอ้ยระบายโคตรยากเลยโอ้ยกล้องมันเบลอเนี่ยก็เลยมองยากโอ้ยกล้องมันเบลอ กล้องมันเบลอ โอ้ยกล้องมันเบลอกล้องมันเบลอ ผมจะระบาย เอ้ย โอเคครับผม ผมก็จะมองอีกมุมมองหนึ่งโอ้ยคอเอียงมากเลย โอ้ยโอ้ยขอดูนะ ผมจะมองก่อนว่ามีตรงไหนอีก เคระบายตรงนี้อีกนะครับ เอ้ย โอเค เออสีสีเหลือง กว่า วันนี้ผมก็สปอยตอนดึกๆนะเพราะว่าแม่ผมชอบนอนผมชอบนอนดึกนะครับทุกคนเปิดเทอมไม่ยังเลยผมเปิดเทอม โอ้ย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 ระบายยากมากผมอายุหกขวบ ครับผมกระบะซิ่งคันนี้ ก็ สวยดี โอเคโอเค เอาสีแดง โอ้ยเป็นเหล็กเป็นโอเคเอาสีแดง มา เอ้ยกล้องมันเบลอเนี่ย มาเริ่ม แต่ผมจะ ใส่เสียงเพลง ให้ทุกคนนะ มันจะใส่ซีนเพลงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะไปถามถามนะครับผม ถามผู้กำหนดคลิปวิดีโอ ของโลกใบนี้ครับผม นะ ในประเทศไทย นะครับผม เออใส่ซินซินเพลงเข้าไปนะครับผม นี่ผมใส่ซินเพลงเข้าไปนะ เป็นไงซินเพลงผมเท่ไหมโคตรเท่เลยไหม เดี๋ยวผมใส่ซินเพลงไป อยากได้สติ๊กเกอร์นัตตี้อยากได้สติ๊กเกอร์นัตตี้ บาวามตอกสด รถบาวามตอกสดนะครับผมจะยกให้เลย ว่าชื่อว่ารถบาวามตอกสดเพราะว่ามีหน้าบาวามอยู่ ผมผม เรียกเสื้อบาวามนะครับผม ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมประมาณนี้ ผมแต่ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับ ร้อยเรานะครับ เวฟเรานะครับ เวฟบังลมหรือเวฟบังลม บังลมอันนี้ ยังไม่ได้ระบายเอ่ยไปถึงทุนที่เรียกว่า นี่ นี่ เป็นประมาณนี้นะครับผม
นอนยังครับ
ไปกันต่อผมเราก็จะใส่ใช้สีนี้เอ่ย สีนี้เนี้ยนะครับผม ระบายตรงนี้
เนี่ยมึงจกของ
ระบายที่รถนะครับผม สีนี้ระบายที่รถเป็นโครงไก่ เป็นวัยรุ่นโครงไก่สไตล์วัยรุ่นโครงไก่นะแต่ผม <laughs> ปัดมวนหนึ่งเมื่อออนไม่ค่อยสวย
ไม่แก่มันก็ยัง
โอเค ใส่ไปให้หมด
พร้อมอ่ะ
มันน่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะนี้
ยิ้มเหี้ยอะไรนะ
เพราะว่าในชีวิตจริงมันจะเป็นเกียร์ออโต้
จะไปศึกษาหมอ
รถรุ่นเนี้ย
ไม่พร้อม
ถ้าเป็นโครงไก่ก็ไม่ค่อยเท่ ครับ รถรุ่น
อืมไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้ว
พีคไฮไลท์ของ เฮ้ผมกำลังระบายอยู่นะ โอเคครับ ก็ใกล้เสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับระบายล้อต่อนะครับ ระบายล้อต่อ ระบายล้อสีดำ ไปเลยระบายท่อสีดำ โอเคเดี๋ยวผมตัดก่อนนะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เล่มหนึ่งแล้วก็อีกเล่มหนึ่งโอเค บ๊ายบาย อ่ะ ผมจะ สปอย คลิปเกี่ยวกับ สอนคนวาดรูปแบบนี้ตอนประมาณ น่าจะ หกโมง หกโมงนะจะประมาณหกโมงบ๊ายบาย.